ครับ วันนี้เรามาเก็บลูกกระเจี๊ยบกัน ลูกกระเจี๊ยบกันตัวโต ลูกเบ้อเริ่มเลยพี่น้องเนาะ กินลูกกระเจี๊ยบมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยเคลือบลำไส้ เคลือบกระเพาะ ท่านไหนที่เป็นกรดไหลย้อนก็ดี โรคกระเพาะก็ดี เกี่ยวกับลำไส้ไม่ดีก็ดี หรือเป็นไขมันพอกตับ ก็สามารถช่วยดูแลสุขภาพร่างกายให้เราได้ น้าจ๊ะลองกินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอน นี่ครับ ต้นกระเจี๊ยบแบบพันธุ์พื้นบ้านเรา แต่พันธุ์ที่เป็นแบบที่เขาเอาไปจำหน่ายเราก็มีนะพี่น้องนะ หลากหลายชนิดกันเลยที่น้าจ๊ะปลูกไว้ นี่เป็นสายพันธุ์ที่เขาจำหน่ายในตลาดกัน น้าจ๊ะก็ได้เอามาปลูกไว้เช่นเดียวกัน เพื่อบำรุงร่างกาย เพราะว่าน้าจ๊ะก็เป็นความดันกับเบาหวาน สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงขึ้นได้ เนื่องจากเรากินผักพื้นบ้าน ผักพื้นเมืองของเรา หลายท่านหลายคนก็ชอบกินผักพื้นบ้านพื้นเมือง รสของเขาก็มีกรอบๆ กรุบๆ นิดนึง จะทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น สำหรับท่านไหนที่เคยกินแล้วก็จะรู้รสชาติกันดี ว่าลูกกระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์ได้อย่างไร เพราะว่าน้าจ๊ะลองแล้ว แฟนน้าจ๊ะเป็นกรดไหลย้อนมา 3-4 ปี กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย กินยาอะไรก็ไม่ดีขึ้น น้าจ๊ะก็เลยได้คำแนะนำมา กินอย่างไรให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราก็นำลูกกระเจี๊ยบเขียวมาหั่นเป็นแว่น เป็นแว่น เป็นแว่น แล้วเอาไปแช่น้ำกิน ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วยางของน้อง ยางใสๆ ของน้องที่อยู่ในผลของลูกกระเจี๊ยบก็จะออกมาละลายใส่น้ำให้เรากิน เราก็เอาน้ำนั่นแหละครับที่เป็นยางใสๆ มากินก่อนอาหารทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน จนทำให้เกิดหายจากกรดไหลย้อนทันที น้าจ๊ะก็แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนร่วมทางกัน สำหรับท่านไหนที่อยากลอง หรือเป็นโรคกระเพาะ เป็นกรดไหลย้อน หรือเป็นเกี่ยวกับลำไส้ ไขมันพอกตับก็ดี ไขมันสูงก็ดี ลองไปทำตามน้าจ๊ะดูก็ได้ น้าจ๊ะมาแบ่งปันให้ทุกท่านทุกคนได้รับความรู้แล้วไปทำกันดู บางคนอาจจะกินสด บางคนอาจจะเอามาหั่นเป็นแว่นแล้วก็แช่น้ำไว้สัก 10 นาที แล้วก็ดื่มน้ำนั้นก่อนอาหารทุกวัน สำหรับน้าจ๊ะก็ชอบทานสด ทานสดก็มีประโยชน์มาก แต่ถ้าเราเอาไปนึ่งหรือเอาไปลวก มันจะทำให้ยางที่อยู่ในตัวกระเจี๊ยบเขียวของเรานี้ละลายออกไป โดยผ่านความร้อนออกไป มันก็จะได้รับยางใสๆ จากลูกกระเจี๊ยบเขียวไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่ แต่ก็มีประโยชน์ แต่ว่าความร้อนจะทำให้ยางของเขาระเหยออกไป หรือออกไปตามน้ำที่เราต้ม ประโยชน์ของเขาก็จะน้อยลงไป จาก 100% ก็จะเหลือประมาณสัก 20% นะจ๊ะขอแบ่งปัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ และท่านไหนได้ลองได้ชิมดูแล้ว กินแล้วมีประโยชน์อย่างไร กินแล้วหายดีอย่างไร ท่านใดที่เป็นความดัน เบาหวาน ลดไขมันในเลือดสูง โรคกระเพาะ โรคริดสีดวง กรดไหลย้อน ถ้ากินแล้วทานแล้วมีประโยชน์ คอมเมนต์บอกนะจ๊ะด้วยนะครับ อย่างน้อยกินสัก 3 เดือน 4 เดือนให้ต่อเนื่อง ท่านจะรู้ผลว่าท่านจะหายเป็นโรคกระเพาะโดยฉับพลันโดยทันที แบ่งปันความรู้ สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม นะจ๊ะชัยลงค์ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ลองกันดูนะ